คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย และเครือเจริญโภคภัณฑ์ และบริษัทในเครือ CPF CPALL และ True Corporation ร่วมทำพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือในการสนับสนุนด้านอาหารและการสื่อสารให้กับทัพนักกีฬาไทย สู้ศึกในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคม 2566 และกีฬาอาเซียนพาราเกม ครั้งที่ 12 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 3-9 มิถุนายน 2566 ณ กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นการสนับสนุนทัพนักกีฬาทีมชาติไทย ต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 ในการเข้าร่วมชิงชัย มหกรรมกีฬาระดับนานาชาติ รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนไปชมภาพบรรยากาศ และฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ปีนี้ก็เป็นปีที่ 7 นะครับที่ทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้เข้ามาสนับสนุนนะครับแล้วก็ทางด้านอาหาร ทางด้าน สื่อสารทั้งหมดนะครับ รวมกันแล้ว 7 ปีนะครับปีนี้เราก็ได้พัฒนานะครับทั้งอาหาร นะครับดึงศักยภาพของทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็น CPF CPALL นะครับที่ เอาอาหารยอดฮิตของเรานะครับมาให้นักกีฬา ทุกท่านนะครับแล้วก็สตาฟแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ไป เชียร์และไปแข่งขันนะครับที่เขมรในครั้งนี้นะครับ เราก็ได้ปรับปรุงแอปด้วยนะครับให้ทุกคน ดีขึ้นมาเพราะว่าทุกๆปีที่เรามีการแข่งขันเนี่ยเราก็ พยายามจะทำให้ ปรับปรุงนะครับให้ดีขึ้นมาทุกๆครั้งนะครับ ตัวแอปเราก็ปรับปรุงมาดีขึ้นดีขึ้นทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการดูเมนูนะครับปีนี้เมนูเราก็มากขึ้น ในการ สั่งอาหารในการส่งอาหารนะครับรับส่งอันนี้เราก็เตรียมไว้พร้อมนะครับ ทางด้านสื่อสาร แน่นอนนะครับเราก็ให้กำลังใจนะครับให้นักกีฬาทุกคนใช้ โรมมิ่ง 5G แล้วก็ Data ฟรีนะครับตลอดระยะการแข่งขัน ปีนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือแอปทาง True Health นะครับ ซึ่งผ่านแอปพลิเคชันหมอดี ให้ทุกๆคนนะครับนักกีฬาหรือว่าสื่อมวลชนนะครับสตาฟทุกคนลองใช้ดูนะครับว่าก็หวังว่าไม่ได้ใช้นะครับ ก็แต่ถ้าไม่สบายขึ้นมาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับเราก็เหมือนกับมีหมอ อยู่ในบ้านของเราเลยนะครับใช้แอปตัวนี้ ก็เราก็อยู่ ยุคดิจิทัลแล้วนะครับเราก็อยากจะเสนอ ตัวแอปอันนี้เข้ามาครับ
อ๋อก็รู้สึกดีมากเลยครับที่ทางเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับแล้วก็บริษัทในเครือเนี่ยสนับสนุน ทั้งทัพโอลิมปิกแล้วก็พาราลิมปิกนะครับ เพราะว่านักกีฬาเราจะเป็นนักกีฬาปกติหรือนักกีฬาพิการนี่ครับเราก็เก็บตัวกันมานานนะครับยิ่งช่วงโควิดเองนักกีฬาของเราเองก็ไม่มีโอกาสได้ออกไปแข่งขันข้างนอกเยอะ อันนี้ก็ถือเป็นเวทีหนึ่งที่เราเก็บตัวมานานออกไปแข่งขันไปโชว์ศักยภาพของเราในระดับโลกนะครับแล้วก็เป็นการเตรียมพร้อม สำหรับทัพนักกีฬาพาราลิมปิกและโอลิมปิกเอง ที่ปลายปีนี้ก็ต้องมีแข่งเอเชียนเกมต่อหรือเอเชียนพาราเกมนะครับ ก็เป็นโอกาสด้วยที่นักกีฬาหน้าใหม่เองที่ยังไม่เคยไปแข่งในระดับนานาชาติได้ออกไปแข่ง ไปทำคะแนนไปเตรียมพร้อมไปรู้ว่าในเวทีแข่งขันระดับโลกเป็นยังไง
ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะบริษัทเจริญโภคภัณฑ์เนี่ย เป็นอย่างยิ่งเพราะว่าในการสนับสนุนนักกีฬาที่ต้องไปเล่นกันต่างประเทศเนี่ย มันจำเป็นต้องมีอาหารในสิ่งที่เราเคยชินกันอยู่ และเป็นกำลังใจสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของสื่อสารอะไรต่างๆที่จะต้องโทรกลับเข้ามาหากำลังใจกับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องอะไรต่างๆในประเทศนะครับต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งแล้วว่าเป็นสิ่งที่เราได้รับมาต่อเนื่อง7 ปีตลอดเวลาและหวังอย่างยิ่งอยากจะให้ทาง CP เนี่ยก็ สนับสนุนต่อไปนะฮะตลอดไปด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก